สวัสดีค่ะบูมิน Arraya ค่ะ กลับมาพบกับช่อง Arraya Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนก็จะพาทุกคนมาภูพานน้อย เป็น เป็นภูที่อยู่บนภูเขานะคะ ที่อยู่บนเทือกเขา ก็คืออยู่จังหวัดหนองบัวลำภูนะ เราก็ไม่เคยมาดูเลยตั้งแต่โอ๊ยแดดตั้งแต่ที่แบบว่ามาบรรจุอยู่นี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาดูหน่อย อืมก็คือกำลังขึ้นมารู้สึกชอบมากมันมีหินมีอะไรอย่างนี้ ค่อนข้างธรรมชาติเลยเพียงแต่ว่าตอนนี้มันแดดมาก มันก็เลยไม่ค่อยสวย เดี๋ยวไปดูกัน โอเคนะ ชอบนะแบบเนี้ย ทุกคนเนี่ยมันน่ากลัวมากเลย เดินยืนอยู่ไกลมากเลยอ่ะเนี่ยมันมันมีความน่ากลัว แต่แดดมันแรงมาก ทุกคนดู พี่ระวังพี่ระวัง มันน่ากลัวมากเลยนะ แต่มันก็สวยมากเหมือนกัน ทุกคนดูนี่เป็นทางลงถ้ำพระเนี่ยเห็นไหม
ถ่ายวิดีโอเลย
จะมีจะมีไม่เป็นไร จะมีบันไดเป็นแบบบันไดลิง ทุกคนดูดิ มันมีความแบบ สวยนะเนี่ยหนองบัวลำภู I love ธรรมชาติ แต่ตอนนี้มันแบบยังแดดไง ยูทูบเบอร์ต่างๆ ตอนนี้นะครับ เราก็กำลังจะเดินไปที่
เดี๋ยวนี้ไฮเทคมากเลยนะ
ลานชมวิว
ต้นไม้ยังขีดคิว อาร์ code
นี่
สแกนดูเลย ไม่ต้องมานั่งอธิบายให้ยาก
นี่นะฮะ
แล้วต้นนี้คืออะไร
ก็เป็นสะพานไม้แบบนี้
คิว อาร์ code แปะไปเลย
เฮ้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  นี่
ลานชมวิวสองกิโลเมตร
สองร้อยเมตร รักป่า รักเขา รักเรา แอดภูพานน้อย
หยุดหยุดหยุด stop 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 แป๊บนึงอย่าเพิ่งเดินเข้าไป
รักน้ำรักปลา รักซากุระหรือเปล่า
นี่แหละ
เมื่อกี้แซวพี่เขาว่า ตอนนี้กำลังจะพาผู้เฒ่ามาถ่ายรูปพี่เขาบอกว่าจะไม่ได้กลับบ้านก็เพราะอย่างเงี้ยแหละ จะถูกทิ้งเพราะไม่ได้เอารถมาเองมาด้วยกัน ตลก อยู่นี่หนองบัวลำภูมีแต่คนหน้าตาดีนะคะ เออ พอ Absolutely มันแบบว่ามันโอเคมากๆอ่ะ คือบูมินชอบอะไรแบบเนี้ยมากๆเลยอ่ะ ถ้ามาเที่ยวธรรมชาติใช่ปะ ถึงแม้ว่าชุดเราจะเป็นแบบทรงเอหลังเลิกงาน <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราสู้ เนี่ยเห็นไหมมันมีความแบบ โอ้ไม่คิดว่าหนองบัวลำภูจะมีที่แบบนี้นะคะ เราจะไปเพิ่มเสียงเนาะ เพราะถึงแม้เวลาจะกระซิบ เนี่ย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 ผู้เฒ่าผู้เฒ่า <laughs> ถ้าเขามาดูคลิปจะโดนด่าไหมเนี่ย
ความรู้สึกมาเดินทุ่งดอกกระเจียวเลยว่ะ มีสะพานเลย
เออ เธอเคยไปเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวที่ชัยภูมิไหม
ไม่เคย
มันเป็นอารมณ์นี้นะมิ้น แต่ว่าข้างๆมันจะเป็นดอกกระเจียวหมดเลย แบบสวยมาก
เนี่ย ชอบจังชอบจัง จะไม่ให้ความรู้แล้ว เพราะว่าลืมไปหมดแล้ว นี่นะคะทุกคนเฮ้ยตรงนั้นน่าสวยมากเลย ทุกคนต้องเห็นตาเปล่าอ่ะนั่นน่ะ ดูจากตรงนี้คือสวยมาก Finally เราถึงแล้วนะคะ ตัดภาพมาที่ดูหน้าดีหน้ามันมากขนาดเพิ่งซับ มันสวยจริงอะ ถ้ามันไม่แดดมันสวยมาก ดูดิ ดูดิ ทุกคนมองเห็นปะ มัน เนี่ยอันนี้เป็นลานนะคะ ลานแบบชมวิว ต่างๆ คือตอนนี้มันแบบ มันยังแดดอ่ะทุกคน มันร้อนมากอ่ะ ดูเห็นไหมกระทั่งแบบว่าควันเห็นปะ ทุกคนดูตรงนั้นดิ มันเป็นมุมที่แบบ เนี่ยบูมินชอบสีแบบเนี้ย มีความแบบสีเขียว ตัดกับสีฟ้า มีสีขาว มันเป็นธรรมชาติ ถ้าจำ ทุกคนดูเหงื่อดิ โอ้ my god แดดแบบ ร้อนมาก ทำไมถึงต้องพูดเบา เพราะว่าเขิน นะคะ นี่ไงภูพานน้อย ที่มันเรียกว่าภูนะคะ เพราะว่ามันเป็นเทือกเขา ถ้าเป็นพวกเทือกเขาก็จะเรียกว่าภูนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ คือลืมแล้วอะ <laughs> เพิ่งจะอ่านไปตอนสอบเองลืมแล้วลืมเร็วมาก ทุกคนบูมินจะให้ความรู้ในฐานะที่เราอะเป็นแบบสาย beauty ใช่ปะ คือต่อให้เรามาหลบในร่มอะมันก็ยังมีรังสี ยู วี หรือแม้กระทั่งตอนกลางคืนในบ้านอะมันก็ยังมีรังสี ยู วี เพราะฉะนั้นขึ้นมาภูแบบเนี้ย ความสูงอะมันสูงใช่ไหม แล้วมันก็ใกล้กับพระอาทิตย์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทุกคนดำแน่ๆ <laughs> นะคะ แล้วบูมินก็ไม่ได้ทาครีมกันแดดมาด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเลยดำแน่นอน <laughs> แล้วดูเหงื่อแตกดิ สูงมาก มือสั่นเลยอะกลัวมือถือตกดูดิ
จับดีๆนั่นน่ะ
จับดีๆมันสูงมาก คือดูด้วยตาอาจจะดูไม่สูงอะแต่มันสูงมาก
ยัง ไม้เนี่ยเขาแล้วเขาจะนั่งกินกันตรงไหนอ่ะ
มันสูงมากอะ
หรอจะขึ้นมาตอนไหน
กลัวยิ่งเป็นคนซุ่มซ่ามอยู่ดูดิ
เออเราถ่ายรูป
คือบูมินพยายามรักษาระยะห่างเพราะว่ากลัว เนี่ยเนี่ยเนี่ยบูมินชอบชอบเนี่ย
เสี้ยวป่ะ
ชอบอย่างเงี้ย มันดูแบบสวยเนาะ แบบความมีหินมีอะไรอยู่ท่ามกลางสีเขียวๆอย่างเงี้ยเนาะ
มีดอกกระเจียวป่า
อืม
เจียวป่า
นี่นะคะ มีความเป็นค่ายลูกเสือต่างๆ